เอาละครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมนาย Ghost Cast Gaming นะครับ วันนี้เราก็มาเล่นเป็นฆาตกรกัน เพราะว่ามี quest ว่าเราต้องเล่นตัวกระดิ่งนะครับ โอเค ก็ไม่น่ายากนะครับ เพราะว่า rank ยัง 19 อยู่ ผมช่วงนี้ผมไม่ได้เล่นฆาตกร เพราะว่ามันหาห้องนานนะครับ ผมก็เลยไปเล่นแต่คนนะครับ ดูในมือของพวกเขาสิครับทุกคน เขาจะมาทำอะไรกันเหรอฮะ น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวก็รู้กัน ไม่เป็นไรนะ อยากถอนก็ถอนไปเสาอะ อยากถอนก็ถอนไป โอเค เฮ้ย ด่านนี้นี่ผมไม่เก่งว่ะ มันมี2ชั้นน่ะ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับทุกคน ไม่ซีเรียสครับ ว่าไงจ๊ะ ฮันเน่ ตีไปทีนึง ขออีกที ขออีกที ตีไปทีนึง ขออีกที จะไปไหนเราเฮ้ย กลับมาก่อน Hold on hold on hold on อยู่คนหนึ่งตรงนั้น อย่าพึ่ง ยังไม่เอา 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 เนียนเหลือเกิน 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 ไปไหน โอ้ ลงไป ช่างหัวมึง กูไม่ไปตามมึงหรอก ไอเวรเอ้ย ขึ้นมาไอ้หนู เราต้องไปกันอีกยาว ติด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 ดีติด ดี เยี่ยม เยี่ยมไปเลย ช่วยไหมช่วยไหม เอ้ย ยังไงเราอ่ะ เอ้ย เจ็บด้วย เจ็บด้วย ยังไงเราอ่ะ ยังไงเราอ่ะ มีคนไปช่วยแน่นอน มีคนไปช่วยแน่นอน วัวมาแล้ว อยู่ไหน อยู่นี่ อยู่นี่นี่เอง อยู่นี่นี่เอง ไปไหน ยัง เอ้ย โลไปทีนึง เจ็บไปดิ ช่วยช่วย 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 เอ้ย ทั้งวันยังไหว ทั้งวันยังไหว เอาไอ้หมอนี่ก่อน หมั่นไส้เหลือเกิน ไปไหนครับ จะจุกเหรอครับ สวยครับ สวยครับ เก่งครับ เก่งครับ สวยสวย ไอ้หนู วิ่งไป วิ่งไป อยากอยู่กับนายนานๆจังเลย มันลงไปข้างล่างแล้วนะฮะ เอายังไม่ลงเหรอ เออสวย ลงไปลงไปลงไป ไปไปอยู่กับนายมานานแล้ว เออยังไงยังไง เออยังไงยังไง ไม่เป็นไรนะ อยู่กับนายสนุกดีชอบชอบ นายเล่นใช้ได้เลย สวยสวย นายเล่นใช้ได้เลยคนเนี้ย very good แป๊บหนึ่งนะ ไม้นี่ขยันจังเลยเล่นอ่ะ อยู่ไหนนะ มีคนไปช่วย เก่งจัง อยู่ไหนอยู่ไหนดูเท้าดูรอยเท้า แถวนี้มาแถวนี้ สวยน่ารักสวยน่ารักมา ช่วยกันเก่งช่วยกันเก่ง เอาเชี่ยตีผิด <laughs> อย่างเศร้าเลย อยู่ไหนเราอะเราเก่งเหรอไม้ไม่มีแล้วไม้ไม่มีแล้วไปไหนเราจะไปไหนเราจะไปไหน เอ้ยเอาโอ้โหเก่งจังวะโอ้โหเก่งเก่ง72เก่ง เอ้ย72เก่งเรา72เก่ง อ่ะยังไง เอ้ยได้ได้ได้ เอ้ย72เก่ง ทั้งวันยังไหวนะนายอ่ะ ทั้งวันยังไหวทั้งวันยังไหว ยังไง มาเล่นกันหน่อยเร็ว อีกนิดนึงอีกนิดนึง72เก่งตรงนี้ basement ทำไมเราไม่ลง basement ไปเลยวะ มีคนปั่นอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ ปั่นอยู่ข้างบนหัว ปั่นอยู่บนหัวเอ้า ตีไม่โดนได้ไงวะ What the fuck What the fuck man Why เมื่อกี้เราจับได้แล้วทำไมมันหลุดอ่ะงง ฮะทำไมมันหลุดวะงงให้เพื่อนเล่นบ้างให้เพื่อนเล่นบ้างนะ เราต้องมาอยู่กับพี่แล้วเราอ่ะ เราอย่าดื้ออย่าดื้อสิ อย่าดื้อสิเราอ่ะ มาอยู่กับพี่มา ตอนนี้ quest น่าจะเสร็จแล้วแหละ ปั่นเครื่องสนุกเลยปั่นเครื่องสนุกกันใหญ่ปั่นเครื่องสนุกกันใหญ่ เราอะ ดีไม่หลุดหรอก ปั่นเครื่องสนุกกันใหญ่ อยู่ไหนนะปั่นเครื่องกันอยู่ไหนนะ ไม่มี ปั่นเครื่องเก่งปั่นเครื่องเก่ง ไปช่วยเพื่อนแน่นอน สวยสวยน่ารักสวยน่ารักกำลังไป ช่วยเพื่อนแน่นอน เอาไม่ช่วยอ่ะโอ้รู้มันน่าอยู่แถวนี้แหละ แถวนี้แหละแถวนี้ไม่น่าไกล ไม่น่าไกลไม่น่าไกลแถวนี้แหละ อยู่ไหนอยู่ไหนอ๋อสวยน่ารัก ยังไม่มีใคร เคสวยน่ารัก สวยสวยพี่แว่น พี่แว่นใช้จะเหิมเกริมเกินไปแล้ว ผมจะไม่ยอมพี่อีกแล้วนะ พี่แว่นมา พี่แว่นอยู่ไหน พี่แว่นครับ สวยน่ารักพี่แว่น สวยน่ารักมา พี่แว่นต้องอยู่กับผมแล้วล่ะพี่แว่นจะ มาทำตัวแบบนี้กับผมไม่ได้นะ โอเคไหม พี่แว่นจะมาช่วยหายไม่ได้ผมไม่ปลื้มอ่ะเข้าใจปะ ผมไม่ปลื้มเลยผมไม่ปลื้มมาพอกับอีนี่เลย สวยน่ารักสวยน่ารักลงไปสอง สวยน่ารัก แขวนอยู่ไกลจังวะ สวยน่ารักอยู่ไหนวะ อ่ะลง อย่างนี้แหละ คิดไม่ออกจะแขวนใครดี มาดิ ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนเร็ว เฮ้ย เออสวย ขวา ปล่อยไป ล้มไม่หมดล้มไม่หมด เฮ้ยสวย อยู่ไหนช่วยเพื่อนเลย ช่วยเพื่อนไม่ทันวิ่งไปสวยเพื่อนเฟส2แล้ว เราจะหนีเอาตัวรอดอย่างเดียวไม่ได้นะเฮ้ย นาย นายสวยน่ารัก จะไปช่วยเพื่อนเหรอจะไปช่วยเพื่อนใช่ไหม ยังไงวิ่งมาทางนี้วิ่งมาทางนี้เล่นไม้เล่นไม้ขี่ได้ฮัด นิ่ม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  สวยน่ารัก อีกตัวหนึ่ง อยู่ไหนนะ อีกตัวหนึ่ง อยู่ไหนวะ มันคานไปไหนวะเนี่ย น้องคานไปไหนวะหาน้องไม่เจอ อ๋อนี่ไง เลือดทางนี้ เลือดทางนี้ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่นะมันคนที่ตายไปแล้ว อยู่ไหนวะ เชี่ยกูหาน้องไม่เจอ น้องอยู่ไหน อย่าหนีพี่เลยให้พี่แขวนดีกว่า นะอ๋อนี่ไง เออเว้ยเป็นเด็กดีนะเราอะ สวยน่ารัก เนาะสวยน่ารัก ไป GG ครับ ถึงกับแคปภาพเอ้ยสวยน่ารัก ปงเปงปงเปงเปงเปง สักที เรารีบฆ่าไปหรือเปล่าวะ ไม่รู้นะก็แบบอยากทำ quest ใจจะขาดอะไรเงี้ย 20,000เหรอ เฮ้ยทำไมเราแต้มประสบการณ์ที่เหลือทำไมเราไม่ได้ ก็ใช่ 23,000ต้องกดรับใช่ไหม อ๋อต้องกดรับตกใจได้2ขีดก็แรงมันยังต่ำอยู่นะครับก็ถือว่าไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น แต่ละคนเอาอะไรมาแต่ละคนมีคนนี้ไม่ die hard นะฮะตายยากน้องแมว ก็ ยังถือว่าไม่ได้แรงสูงนะโอเคครับขอบคุณที่ติดตามนะครับเอาไว้เจอตอนผมเล่นเซอร์เลยแล้วกันบ๊ายบาย thank you นะ